นอนสิจ้ะลูก เดี๋ยวแม่จะเล่านิทานให้ฟัง การละครั้งหนึ่ง มีแม่มดที่อยากมีลูกแต่ไม่สามารถมีได้เพราะว่า ไม่นานนางจึงได้ยินเสียงเด็กร้องจากข้างบ้าน แล้วเกิดแผนบางอย่างขึ้น แม่มดได้ไปขโมยตัวเด็กมาจากบ้านข้างๆ แล้วชุบเลี้ยงจนเด็กคนนี้เติบใหญ่ แล้วตั้งชื่อให้ว่าราพันเซล ราพันเซลเข้าใจว่าแม่มดคือแม่แท้ๆของตัวเองเสมอมา แต่ถึงอย่างนั้นแม่มดก็ไม่ยอมให้ราพันเซลออกจากหอคอย
แม่หวีผมให้หนูทำไมจ้า
ก็แมวไง
แล้วทำไมแม่ถึงไม่ให้หนูออกไปจากหอคอยอะ
ข้างนอกมีแต่สิ่งชั่วร้ายไงคะ อยู่ในนี้จะปลอดภัยนะ เชื่อแม่ แม่มดใจร้ายใช้ผมของราพันเซลในการขึ้นลงหอคอยเพราะเมื่อยขา จึงกลายเป็นหญิงแกร่งมีกล้าม เพราะใช้แขนในการปีนทุกวัน ราพันเซลใช้เวลาทั้งวันไปกับการร้องเพลง
หลังบ้านฉันมี
ไม่นานก็มีเจ้าชายที่อยากหาเจ้าหญิงมาแต่งงานเดินผ่านมา
เสียงใครเพราะมาก
เจ้าชาย